สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใน Lab WMS TMS VR กับการขนส่งและคลังสินค้าเพื่อการทำงานในอาชีพอนาคตค่ะ โลกของโลจิสติกส์เปลี่ยนแปลงด้วยเทคโนโลยีค่ะ WMS TMS VR คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทักษะการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้จะกลายเป็นจุดแข็งในสายงานอนาคตค่ะ และจะช่วยลดขั้นตอนที่อันตรายและไม่จำเป็นจากความผิดพลาดของมนุษย์ด้วยค่ะ Warehouse Management System หรือ WMS จัดระเบียบพื้นที่เก็บสินค้า เพื่อเพิ่มพื้นที่จากการวางแผนการเก็บสินค้า คัดแยกและแบ่งสินค้าได้อย่างมีระบบ มีการติดตามงานที่ไม่ติดขัด ตรวจสอบสต็อกแบบเรียลไทม์ การลดความผิดพลาดจากการจัดเก็บและหยิบสินค้า ตรวจสอบสต็อกสินค้าได้แบบเรียลไทม์ผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือ ทราบจำนวนสินค้าคงเหลือสถานะสินค้าและตำแหน่งแบบเรียลไทม์ ลดความผิดพลาดจากการแพ็คสินค้า ลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการแพ็คสินค้า Packing การใช้ WMS จะได้รับคำสั่งหยิบสินค้าผ่านอุปกรณ์ดิจิตัล ทำให้สามารถยืนยันตำแหน่งจัดเก็บสินค้าและตรวจสอบรหัสสินค้าได้แบบเรียลไทม์ ประโยชน์ก็คือ ลดต้นทุน ลดของเสีย เพิ่มความเร็วและแม่นยำค่ะ WMS Warehouse Management System ระบบจัดการคลังสินค้า นำ WMS มาใช้ในการจัดการคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเชื่อมโยงกับระบบบาร์โค้ดหรือ RFID เพื่อเช็คอิน เช็คเอาท์สินค้าอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีการรับสินค้าเข้าคลัง WMS จะบันทึกข้อมูลสินค้าโดยอัตโนมัติ และแนะนำตำแหน่งจัดเก็บที่เหมาะสมทันที ทำให้พนักงานไม่ต้องเดาหรือลดความผิดพลาดค่ะ
ต่อมานะคะคือ Transportation Management System หรือ TMS โดยวางแผนเส้นทางขนส่งที่คุ้มค่าที่สุด ระบบสามารถคำนวณเส้นทางที่สั้นที่สุดหรือคุ้มค่าที่สุดได้โดยอัตโนมัติ ช่วยลดระยะทาง ลดค่าใช้จ่ายและประหยัดเวลา ติดตามรถและสถานะขนส่ง ผู้จัดการโลจิสติกส์สามารถดูตำแหน่งรถบรรทุกหรือสถานะการจัดส่งได้ตลอดเวลา ช่วยให้ประสานงานกับลูกค้าได้อย่างแม่นยำ วิเคราะห์ต้นทุนและประสิทธิภาพการขนส่ง ด้วยการวางแผนที่แม่นยำและการใช้งานรถขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดการเดินทางเปล่าและการใช้ทรัพยากรเกินจำเป็นค่ะ ประโยชน์คือ ควบคุมต้นทุน ลดความล่าช้า เพิ่มความรวดเร็วและแม่นยำ ส่งของตรงเวลา เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า Transportation Management System หรือระบบวางแผนขนส่ง รวมหลายออเดอร์เข้าด้วยกัน เพื่อลดจำนวนเที่ยววิ่ง ติดตามสถานะรถขนส่งแบบเรียลไทม์หรือ GPS Tracking ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องส่งของให้ลูกค้า 10 จุด TMS จะจัดเรียงจุดส่งให้มีระยะทางสั้นที่สุด โดยคำนึงถึงเวลา ความเร่งด่วน และขนาดของสินค้า เพื่อให้ขนส่งมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ Virtual Reality จำลองสถานการณ์ในคลังสินค้า โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงในการฝึกอบรม หรือวิเคราะห์การทำงานภายในคลัง การฝึกอบรมพนักงานหรือ Training Simulation พนักงานใหม่สามารถเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ เช่น โฟล์คลิฟต์ หรือการหยิบสินค้าในคลังผ่านโลกเสมือนจริง โดยไม่ต้องเสี่ยงกับอุบัติเหตุหรือความเสียหายจริง สร้างสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อเรียนรู้การแก้ไขปัญหา ฝึกแผนรับมือเมื่อเกิดอุบัติเหตุในคลังสินค้า เพื่อให้พนักงานมีความพร้อมในสถานการณ์จริงค่ะ ประโยชน์คือ ลดความเสี่ยงจากการฝึกจริง เพิ่มทักษะและความมั่นใจก่อนเริ่มงานจริง Virtual Reality จำลองการทำงานในคลังสินค้า หรือ VR สามารถนำมาใช้ในการฝึกพนักงานใหม่ หรือจำลองสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ฝึกการใช้รถโฟล์คลิฟต์หรือการหยิบสินค้าจากชั้นสูง ฝึกการจัดวางสินค้าให้เกิดความสมดุล ไม่ล้ม จำลองเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้หรืออุบัติเหตุในคลัง ข้อดีคือ พนักงานสามารถฝึกได้หลายครั้งโดยไม่เสี่ยงต่อของจริง ช่วยให้เกิดความมั่นใจและลดอุบัติเหตุในอนาคต